ครับ มื้อนี้ลูกชาวนาสิ มาเปิดราคาควายครับ ควายตัวนี้ลูกเป็นลูกสาวเก้าเจริญ ครับเป็นลูกสาวเก้าเจริญควายปีครึ่งครับ ควายปีครึ่ง มาเบิ่งอัตลักษณ์นำกันครับ ทัศนีควายไทย ตาแต้มครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่อง อัตลักษณ์ชัดเจนครับควายตัวนี้ มึกเล็บหนาครับเล็บหนา เล็บหนาสวยดี ขาใหญ่ ขาใหญ่ อ่างใหญ่อ่างลึกครับควายอ่างใหญ่อ่างลึก เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์เลยครับควายตัวนี้ ควายปีครึ่งจะสูง140ครับ แม่เขาสูง149บวก ถ้าแม่สูง149บวกมันก็ต้องใหญ่กว่าแม่อยู่แล้วงัวควาย ครับลูกชาวนาสิถ่าย เบิ่งรอบๆตัวให้เบิ่งนะครับเด้อ รอบตัวให้เบิ่ง อันนี้เล็บหลังครับ เล็บหลังสวยงาม ป้องขาใหญ่ เบิ่งท้ายครับเบิ่งท้าย ท้ายสวยครับ กกหางใหญ่ปลายหางยาว ธรรมดาหางก็สิบ่ส่ำนี้เด้อครับหางลึกกว่านี้หางเขาขาดหน่อยหนึ่ง ก็บ่น้อยหนึ่งแหละเพราะว่าหางขาดกำลังสิโป่ง ตามธรรมดาก็หางเกียบจูดินแล้วครับ ควายตัวนี้ ท้ายกำลังเต็มครับ เอาหางใหญ่ ลูกสาวเก้าเจริญ หน้าเขาสวยครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อครับเด้อลูกชาวนาสิให้ เบอร์ไว้อยู่ ใต้คลิปครับ แล้วเบิ่งหน้าเขาเด้อ หน้างามครับหน้างามหน้างามคือพ่อเขาเลย หน้างาม หน้าเขาสวย ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อ ลูกชาวนาเปิดบ่แพงหรอกครับ ราคาก็ต่อรองคุยกันได้ ของดีของงามก็ โดนๆจะมีเทื่อหนึ่งแหละครับ เบิ่งรอบๆตัวเนาะครับเนาะ ใช่ครับ เขากำลังกินหญ้าอยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ ฝาก ติดตามด้วยเด้อครับเด้อช่องลูกชาวนาเปิดใหม่ ครับผม